ก็เลยปรึกษากัน พร้อมกับทีมงานก็บอกสู้กันฟังนะครับ ก็เลยถามกันว่าปรึกษากันนะครับ ในส่วนนี้ว่าเราจะสู้ไหม ผมเลยมาวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าเราจะสู้ พายุทุกวันนี้นะครับ กรมอุตุทุกมื้อนี่แม่นครับ แม่น ถ้าเราสู้ เข้าของ ระบบแสง สี เสียง
ครับ
จอ LED พร้อมทั้งชุดโชว์แล้วก็พ็อปอุปกรณ์การแสดง accessory ต่างๆ ก็สิเจอฝน คำว่าพายุนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ สาวน้อยนี่ปลอดฝนแม่นอยู่เด้ครับนี่ แต่ว่าท่านพายุมากอะต้องพิจารณากัน ก็เลยคำนวณกันนะครับ ไต่ตองกันเมืองแล้วก็เลยทีมผู้บริหารก็เลยสรุปว่า จะขอเลื่อน
จากวันที่ 21
วันเปิดฤดูกาลนะครับ จากวันที่ 21 นะครับ ผมได้โทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะครับ โทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมกับนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกเพิ่นนั่นแหละที่สิมายกค่ายนะครับน้องก็เลยว่างพอดีนั่นแม่นพี่น้องก็คอมเมนต์มาหลายว่า สู้ก็ไม่คุ้มขยับก่อนบอส คือใจเฮานี่บ่ถอยอยู่แล้วล่ะ ทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว พร้อมรัน พร้อมที่จะแบบวันที่ 21 นี่นะครับ ซ้อมจากวันนี้นี่ แสงสีเสียง ตอนนี้เวทีกำลังสร้างอยู่ครับ ตอนนี้เวทีกำลังเฮ็ด แล้วก็ระบบไฟกำลังจะเซตกันอยู่แล้วนี่ ถ้าไปเจอวันที่ 21 ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือไม่อีกต่างหากเด้ แม่นบ่ล่ะคำว่าพายุเนี่ย
และยิ่งห่วงนี้มากก็คือล
ครับ
มแฮงนะครับ แล้วก็ฉากปีนี้มันอลังการ อลังการเก่งมันจะเกิดอันตราย เพราะฉะนั้นหลีกได้เขาก็หลีกก่อนก็เลยมาขออนุญาตพี่น้องนะครับ มาแจ้งข่าว
แม่นครับ
ขอเลื่อนจากวันที่ 21 ไปส่วนจะเป็นวันที่
เดี๋ยวนะครับ ในส่วนของ FC
ครับ
ที่จองตั๋วจองโรงแรม หรือจองรถไว้เขาก็กราบขอโทษขออภัยอีหลีครับ เนาะอันนี้เข้าใจเลย หลายคนจองโรงแรม จองตั๋วเครื่องบิน พร้อมกับลางานที่จะมาวันนี้ ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราพร้อมสู้เต็มที่ครับ พร้อมกับแฟนๆหลายคนนี่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาอยู่ในกลุ่มปิดแล้วนะครับ พร้อมที่จะพ้อพี่พ้อน้อง พร้อมที่จะพบกับ FC พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นไป ถ้าเรายังฝืน ไม่รู้ว่าวันนั้นจะเจออะไรบ้าง
เนาะก็บ่อยากให้เสียอรรถรสในการเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเที่ยวฝนเที่ยวหยุดเที่ยวตกเที่ยว บ่เสี่ยงดีกว่ากับคำว่าพายุ
แม่นครับ
ครับ
เราไม่เสี่ยงดีกว่าครับ เราไม่เสี่ยงดีกว่า ก็เลยขออนุญาต ขออภัยแฟนๆ เลื่อนจากวันที่ 21 เป็นวันที่ 24 กันยายนครับ นี่ ครับ เลื่อนอีกประมาณ 3 มื้อนะครับ เพราะว่าเฮามีงานอีกคือวันที่ 27 ครับ ถ้าวันที่ 24
ยังติดปัญหาอยู่ ติดปัญหาคือฟ้าฝน ก็จั่งเบิ่งหน้างานอีกเทื่อหนึ่งว่ะ
ก็ขอปักหลักไว้เลย 24 ปักหลักไว้เลย 24
บอกง่ายๆว่ามันบ่คือปิดฤดูกาล คันปิดฤดูกาลเนี่ยคือมันตกก็ตก มันสิเป็นหยังก็เป็น เพราะว่าเสื้อผ้ามันสิได้ซัก ของก็สิได้เก็บได้เสร็จอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าในตอนเปิดเนี่ย คันเฮาไปเสี่ยงสู้กันกับมัน
บ่กล้าครับ บ่กล้า ครับ บ่กล้า
เพราะว่าเฮาต้องไปข้างหน้าอีก
แม่นครับ เพราะว่า โอ้โห ยิ่งแสงสีเสียงปีนี้เยอะ ระบบจอ LED โครงสร้างรูปแบบของเวทีปีนี้ การลงทุนปีนี้เยอะที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงมาเลย
มันบ่แม่นแต่ก่อตั้งแล้ว มัน แต่เจ้าขึ้นปีนี้นะ เจ้าเฮ็ดได้หลายกว่าที่ผ่านมา <laughs> หลายล้าน เฉพาะคานหน้าตัวเดียวมันก็ขึ้นไปเกือบ 7 หลักแล้ว
ครับ ฉะนั้นคือเลื่อนจากวันที่ 21 เนาะ ไปถึงวันที่ 24 ครับ มาเลยครับพี่น้องครับ ปักหลักไว้ 24 แล้ว เลื่อนจาก 21 เป็น 24 เนาะ นะครับ แฟนๆ พ่อๆ แม่ๆ FC ของทุกๆคน FC อีหล่า FC สาวน้อยทุกๆคนนะครับ หวังว่าคงเข้าใจ เกิดเปิดเฮาฝืนเล่นแม่นบ่ มาแล้วก็สิ โอ้ย ฝนตกเบิดมื้อ เฮ็ดจั่งใดก็คือเก่า
แม่นครับ แม่น แม่น
เล่นบ่ได้ก็คือเก่า เพราะว่าพายุ